อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่าจินตนาการเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าความรู้ซะอีกนะเพราะฉะนั้นวิชาฟิสิกส์เนี่ยเขาก็สอนให้เรารู้จักใช้จินตนาการนะฮะดังตัวอย่างอันเนี้ยอ่ะดูรูปนี้นะจินตนาการตามนะฮะเมื่อกี้เราดูมวลติดกับสปริงวางบนพื้นละทีนี้ครูหมูเอามวลติดกับสปริงมาห้อยตองแตงตองแตงแบบนี้แล้วจินตนาการนะว่าไอ้ด้านหลังของมวลเนี่ยนะมันผูกติดปากกาไว้นะฮะตำแหน่งเนี้ยนะคือตำแหน่งที่ยังไม่ออกแรงกระทำเราเรียกว่าตำแหน่งอะไร สมดุลปล่อยให้มันห้อยเฉยๆแต่แล้วครูหมูก็ออกแรงดึงมันลงมานะฮะดึงมันลงมาก็ ปุ๊บออกแรงดึงงี้ ดึงลงมามันก็จะเคลื่อนที่ตามแรงใช่ไหมฮะมันก็จะห้อยลงมาขยับลงมาต่ำลงมา ตำแหน่งนี้ก็จะยืดออกมาสปริงก็ยืดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ออกแรงดึง F ตรงนี้ แต่แล้วเรียบร้อยก็ทำงานนะฮะเหมือนกับ ดึงสปริงตามแนวพื้นเหมือนกันแต่แล้วก็ปล่อยมือเป็นไง หยุดไหมสปริงก็เป็นไงดีดกลับดีดกลับผ่านตำแหน่งสมดุลตรงนี้แล้วหยุดตรงนี้ไหมไม่ก็เป็นไงครับอัดสปริงขึ้นไปข้างบน นะฮะ มันก็จะเป็นไงมันก็จะเด้ง ดึงดึงมวลก็จะเด้งดึงดึงในช่วงนี้นะฮะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงผ่านจุดสมดุลอย่างนี้นะในแนวดิ่งแบบนี้นะถ้าอันนี้มีปากกานะที่จ่ออยู่กับกระดาษแล้วเราให้ไอ้ตรงนี้หมุนรอบแกนในทิศทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้จินตนาการนะครับเกิดอะไรขึ้นมันก็จะดึงกระดาษให้วิ่งในทิศนี้จริงป่ะตามรูปเนี่ยนะฮะนี่คือ motion of paper คือทิศทางของกระดาษ <laughs> นะฮะกระดาษก็จะวิ่งในทิศนี้ มาแบบนี้ งั้นเมื่อกระดาษวิ่งไอ้นี่ วิ่งขึ้นลงดึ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 งนะฮะมันก็จะทำให้เกิดการเขียนภาพบนกระดาษนะดังรูปอย่างนี้ล่ะ ยังไม่สะใจพอนะฮะครูก็ตัดฉับฉับกระดาษหนูมาเป็นรูปนี้นี่นะฮะ นี่คือตอนที่เริ่มดึงนะฮะแล้วก็ดึงมากระดาษวิ่งอย่างนี้ ก็เวลาผ่านไปมากเรื่อยๆนะแกนนี้ก็เวลาใดๆอันนี้ก็เป็นปริมาณกระจัดและถ้าดูจากรูปนี้นะฮะก็คือแกนนี้เป็นแกนที่อยู่ตรงกลางนี่นะฮะก็คือแกนนี้นะฮะ ตำแหน่งสมดุลนะอันนี้มันก็แกว่งขึ้น แกว่งลงนะตัวนี้คือช่วงกว้างของการแกว่งซึ่งเรียกว่าเป็นแอม ปลิจูดนะไอ้ตัวนี้ก็แอมพลิจูดซึ่งจะมีขนาดเป็นไงกันเท่ากันถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงานนะครับอันนี้เป็นกราฟที่พลอตหรือเขียนระหว่างปริมาณการกระจัด นะของมวลติดกับสปริงที่ห้อยอยู่นะฮะกับเวลาใดๆนะกราฟเนี่ยนะฮะมันจะมีลักษณะเหมือนกับกราฟรูปอะไรรู้ป่ะ รูปอะไรรู้ป่ะ <laughs> ปกตินะฮะถ้ายังจำกันได้ ในเรื่องของวงกลม1หน่วยถ้าเราพลอตกราฟ ระหว่าง มุมซีตาใดๆกับค่าของไซน์ซีตา เราจะได้ว่าเอานะมีอะไรนะ90องศาเนาะแล้วก็เป็นเท่าไหร่180องศา270องศาแล้วก็360องศาเนาะไซน์0องศาไซน์ค่าของ y นะฮะลงกันหน่วย y คือไซน์ซีตา นะถ้าใครลืมแล้วก็กลับไปทบทวนซะนะฮะไซน์0ก็เป็น0ไซน์90จะมีค่าเป็นบวก1นะก็อยู่ตรงนี้90นะฮะ ไซน์180ก็0เหมือนเดิม ไซน์270ก็เป็นเท่าไหร่ครับลบ1เนาะอยู่แถวนี้ไซน์360ก็0มันถ้าเราเขียนกราฟค่าอื่นๆแล้วเนี่ยกราฟมันจะออกหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือกราฟของไซน์ซีตากับมุมซีตาซึ่งมันจะเป็นไงครับ มันจะคล้ายกับกราฟของการกระจัดกับเวลา ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะ